เอาถ่ายเนี่ยถ่ายแบบทั่วไปบ่ต้อง
คนจับปลาขอน ก็ได้ปลาขอนมา
เอาหน่อยเอาหน่อยตัดเป็นตัด โอ้ย ตัวแห้งๆมาแช่น้ำมันเกิด
ปูน้อยก็มี
ทำไมกันจะมันเหลือไปสิ ขาวเป็นทางเลยเนี่ย นี่ยกว่าไปไหม
ก็ไผ่ใกล้ๆนี่บ่
แล้วก็บอกแกก็สามไปเจ้าบ้านเนี่ยบอกแกเนี่ยก็พอได้กับบ้านสองสามโล แล้วก็พอไปเจ้าบ้านเนี่ย มันเลยเหลือเท่านี้ เขาก็ว่าน้ำท่วมล้างตีนมันแต่มันสิบ่นี่ปานนี้
โอ้ย
เพราะว่ามันสิย่างอยู่
คราวเดียวมันก็แห้งตัว
พอเมื่อเช้าไปสวยน้ำกำลังไปว่าหานี่ยังย่างไปข้าวเดียวนี่ ย่างไปแล้วก็มานี่
กรอบเอากรอบเอาเลยพี่น้อง
เออกรอบแล้วก็มาเลย กูได้ยินแต่เสียงมึงกูมาล้างปลาได้ยินเสียงหองก็จะใส่ ไปหน้าที่
สิไปเอา หญ้าบักเอกหญ้ากินนี่มัน
จากหน้าที่
แก่ถิ่มเบิดล่ะ
จากหน้าที่แล้ว จากหน้าที่แล้ว
หนึ่งนาทีสี่สิบ ไปจับมาก็มาเลือกไป
เฮ็ดปลาปลาซิวแดดเดียวกันเลยเสียดายมัน เฮ็ดปลาแดดกับพ่เป็นหรอกเฮ็ดพ่เป็น <laughs> นี่ว่าสิ ลูกสาวล่ะ เก็บมาไว้ให้มัน พ่อหลายอยู่
ก็ยังมาหอย
อืมเพราะว่าเขาจะขายสมกับ
โอ้ ปัจจุบันใดสิได้ขายจักเทื่อ
สิ้นเดือน
สิ้นเดือนนี้
อืมเดี๋ยวเอาปืนเขาเดี๋ยว
<laughs> บ่ได้เว้าพื้น
ปิดปิดจ้ะ <coughs> พอละ